เนี่ยครับคือประชากรไทยจะเห็นว่าอัตราการเกิดของเราเนี่ยน้อยลงมากๆเลย จนบอกได้เลยว่าอนาคตเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้ได้ และจะเห็นว่าคนที่อายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยคือ หนึ่ง ใน สาม ของประชากรเลย บ่งบอกว่าจะให้เด็กๆมาคอยดูแลตอนอายุมากขึ้นก็คงไม่ได้ เอาล่ะเข้าเรื่องการศึกษาสักหน่อยนะครับ Centrum Silver ห้าสิบ บวกเนี่ยเขาได้ทำการศึกษาในกลุ่มคน สองพัน คนนะครับที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไป โดยเขาได้ติดตามดูในเรื่องของการรับรู้ของสมอง ความจำและการคิดวิเคราะห์ ปรากฏว่าดีกว่าอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้รับวิตามินหลอก คราวนี้มาดูกันนะครับว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เพราะว่าในเจ้าตัว Centrum Silver ห้าสิบ บวกตัวนี้นะครับ มีวิตามินและเกลือแร่รวมถึง ยี่สิบสาม ชนิด และตัวเด่นของเขานะครับก็คือเจ้าตัววิตามิน บี สิบสอง นั่นเองครับที่ช่วยเรื่องของการทำงานของระบบประสาทและสมอง และนอกจากนี้นะครับเขาจะมีเจ้าตัววิตามิน ซี ดี และซิงค์นะครับที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ และวิตามินอื่นนะครับตั้งแต่ A ถึง Z เลยเอาง่ายๆว่าครบเลยนะครับ แนะนำให้ทานวันละ หนึ่ง เม็ดนะครับหลังอาหารเช้าสำหรับเทคนิคช่วยเรื่องความจำของผู้สูงอายุนะครับหลักๆเลยก็คือการฝึกสมองนั่นเองนะครับอย่างเช่นการเล่นเกมปริศนานะครับเพื่อฝึกการคิดวิเคราะห์ การออกกำลังกาย และสุดท้ายก็คือการทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอย่าง Centrum Silver ห้าสิบ บวกเป็นประจำในทุกๆวันแค่นี้ก็ช่วยเรื่องของความจำได้แล้วครับ สามารถหาซื้อง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าร้านยาชั้นนำทั่วประเทศเลยครับ